สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูในวิชาคณิตศาสตร์นะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองวันนี้เราก็ยังคงอยู่กันในเรื่องของการคูณกับคุณครูจารุวรรณจันทรัตน์นะคะนักเรียนอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลักที่ไม่มีการทดนะคะนักเรียนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าไม่มีการทดนั้นเป็นอย่างไร ข้อแรกก็คือ สิบสองคูณสาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นำสิบสองตั้ง แล้วคูณด้วยสาม ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะนักเรียน เราก็นำสามมาคูณกับสองที่อยู่ในหลักหน่วยอ่ะสามคูณกับสอง สองตัวนี้จะอยู่ในหลักหน่วยนะคะนักเรียน สามคูณสองได้ เท่าไหร่ สามหนึ่งสาม สามสองหก อ่ะ เสร็จแล้วเราก็นำสามมาคูณกับหนึ่ง หนึ่งในที่นี้อยู่ในหลักสิบ สามคูณหนึ่งก็ได้สาม ได้คำตอบแล้วขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ แล้วเราก็ตอบตอบ อ่ะ ข้อต่อไป สี่สิบสองคูณกับสอง สี่สิบสองคูณสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นั่นคือโจทย์นะคะนักเรียน เราก็นำสี่สิบสองตั้ง แล้วคูณด้วยสองอ่ะ เราก็จะนำสองมาคูณกับสองที่อยู่ในหลักหน่วย เวลาการคูณเราจะคูณจากหลักหน่วยก่อนแล้วค่อยไปหลักสิบอ่ะสองคูณสองได้สี่แล้วก็นำสองมาคูณกับสี่ สองคูณสี่ได้เท่ากับเท่าไหร่ ท่องสูตรคูณแม่สองเลยค่ะ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด ได้เท่ากับแปด แล้วก็ขีดเส้นใต้สองเส้นแล้วก็ตอบ อ่ะ ข้อต่อไป สี่สิบเอ็ดคูณด้วยห้า นำสี่สิบเอ็ดตั้ง แล้วก็คูณด้วยห้า นำห้าไปคูณกับหนึ่ง หนึ่งที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะ ห้าคูณหนึ่งก็ได้ห้า แล้วก็นำห้าคูณกับสี่ สี่ในที่นี้จะอยู่ในหลักสิบ ห้าคูณสี่ได้เท่ากับยี่สิบ ขีดเส้นใต้สองเส้น สี่สิบเอ็ดคูณกับห้า คำตอบที่ได้ก็คือสองร้อยห้า เราก็ตอบตอบ อ่ะ ข้อต่อไป หกสิบสอง คูณด้วยสี่ เราก็นำหกสิบสองมาตั้ง อ่ะ ทีนี้ครูถามหน่อยว่า หกสิบสอง เลขอะไรอยู่ในหลักหน่วย ใครตอบได้บ้างคะ อ่ะ เฉลย เลขสองนั่นเองที่อยู่ในหลักหน่วย แสดงว่าเลขหกจะอยู่ในหลักสิบ อ่ะ เรามาต่อกันดีกว่า หกสิบสอง ตั้งใช่ไหมคะ แล้วก็คูณด้วยสี่ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น เรานำสี่ไปคูณกับสอง สี่สอง แปด แล้วก็นำสี่มาคูณกับหก อ่ะ สี่คูณหกได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่ ข้อนี้ได้คำตอบก็คือ สองร้อยสี่สิบแปด นะคะนักเรียน มีใครไม่เข้าใจตรงไหนมีไหมคะ อ่ะ งั้นครูจะมาสรุปให้นักเรียนฟังนะคะ ในการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับสองหลักที่ไม่มีการทดเนี่ยค่ะ เราจะคูณจำนวนในหลักหน่วยก่อน แล้วจึงค่อยคูณจำนวนในหลักสิบนะคะนักเรียน คูณหลักหน่วยให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปคูณในหลักสิบ อ่ะ สำหรับวันนี้ชั่วโมงนี้ครูขอจบแค่นี้นะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดของครูด้วย ทำทุกข้อที่ครูสั่งนะคะ สวัสดีค่ะ